สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพครับวันนี้ผมอยู่ที่พักสงฆ์สวนกัลยาณมิตรสว่างธรรม ตั้งอยู่หมู่ที่ 10 ตำบลโคกสักอำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุง อยู่ห่างจากตลาดแม่ขลีประมาณ 1 กิโลเมตรไปทางทิศตะวันออกนะครับ วันนี้ผมมาสะดุดเอากุฏิหลังหนึ่ง ซึ่งทำเรียบง่ายและสบายด้วยนะครับ มีถึง 4 ประตูทางเข้าออก เป็นที่พักจำพรรษาของ พระอาจารย์เฉลิมติสาโร วันนี้ก็ขอนมัสการครับท่านครับ
อาจารย์เริญพรโยม
ครับ ผมมาเยี่ยมกุฏิหน่อยท่านได้
เชิญ
นิมนต์อธิบายถึงประตูทั้ง 4 ประตูของท่านหน่อยครับ
เชิญทางนี้เชิญมาทางนี้มาทางนี้
ครับผม
นี่คือประตูที่หนึ่ง สามารถเข้าออกได้ขึ้นทางนี้ได้มีบันไดขั้นเดียว ที่ทำบันไดขั้นเดียวคือหมายถึงว่า คนเราทุกคน ต้องเข้าหาพระสงฆ์
ครับ เชิญท่านไปที่บันไดที่ 2ครับท่านผู้ชมครับ
นี่คือ ประตูที่สอง มีบันไดสองขั้น หมายถึง ญาติโยมเข้าหาพระธรรม
ครับ ก็ขอเรียนเชิญท่านผู้ชมไปที่ บันไดหรือประตูที่ 3ครับมี3บันได3ขั้นด้วยกันนะครับอธิบายครับท่าน
นี่คือบันไดที่สาม หมายถึงว่าญาติโยมเข้าหาพระพุทธ
ครับผมก็ขอเรียนเชิญท่านผู้ชมนะครับอ่านตรงนี้หน่อยนะครับเป็นศาลา นะครับเป็นกุฏิจตุรมุขนะครับ มีคำเตือนไว้ด้วยตรงนี้บอกว่าตื่นขึ้นมารักษาศีลห้าแล้วหรือนะครับ ก็ขอกราบนิมนต์ท่าน นะครับขึ้นมานั่ง ที่เก้าอี้นี้พูดคุยกันถึงที่มาของกุฏิหลังนี้หน่อยนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นที่อ่านหนังสือ ก็สามารถจะผลักไว้ด้านนี้
อันนี้สามารถย้ายออกไปได้แล้วก็เอากลับเข้ามาอ่านหนังตั้งหนังสืออ่านได้
ได้ นะครับ ครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับท่านครับกุฏิหลังนี้นะครับสามารถที่จะเคลื่อนย้ายด้วยแรงงานของคนคนเดียวได้ด้วยนะครับ ถ้าคิดว่าจะย้ายไปอยู่ที่อื่นก็สามารถจะเคลื่อนย้ายได้เพราะเราไม่ลงเสาเข็มแล้วก็ไม่ลงเสาปูนอะไรทั้งสิ้นนะครับเป็นการ
ย้ายคนเดียวก็ได้
ย้ายคนเดียวเป็นคานลอยเล็กๆนะครับสามารถที่จะ เอาไม้หมอนไปใส่แล้วก็สามารถจะลากไปได้นะครับ
นั่น ล่ะ
ครับผม ครับก่อนจากกันนะครับขอให้
คือกุฏิหลังนี้ที่ทำสี่ประตูนี้ก็มันมี นัยยะหนึ่งคือหมายถึงอริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ก่อนจากกันวันนี้ก็ขออวยพร ให้ท่าน ได้เจริญด้วยสติเจริญด้วยสมาธิและเจริญด้วยปัญญา และขอให้ท่านได้มีดวงตาเห็นธรรมนะ เข้าถึงพระพุทธศาสนา ด้วยเถิด
ครับ
เจริญพรโยม
ครับสาธุครับท่านผู้ชมครับก่อนจากกันวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ